ก็ขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้อยู่ผมรายการ Vania Game Review วันนี้อยู่กับเกม Saints Row The Third Remastered ใน part ที่ แปด กันแล้วนะครับผม อ่าภารกิจนี้ที่ผมจะมาเล่นเนี่ย ก็จะเป็นเล่นในเรื่องของคินซี่นะฮะ คราวที่แล้วเราเล่นของแองเจลไปแล้วไง คราวนี้เราจะมาโฟกัสของคินซี่นะครับ ซึ่ง อาจจะนั่นแหละ เมากาวเหมือนกันนะครับไม่น่าจะมีอะไรที่มีสาระ ไม่น่าจะมีสาระเท่าไหร่เกมนี้ แต่ก็นั่นครับเนื้อเรื่องต้องเล่น โอ้ไปเลย
Another inch and I would have been killed.
Kinzie, how's it?
คินซี่เป็นไงบ้าง โอ้กู ต้องการความช่วยเหลือ
Everything all right?
ฮะ ทุกอย่างโอเคไหม
Need help, would
เอ้ย ถ้าหากมันโอเค กูไม่ต้องการความช่วยเหลือดิกล่องแม่งหนักสัตว์
Boxes? What boxes?
I'm moving stuff into my place.
กล่องเหี้ยอะไรวะ
There are boxes.
กูกำลังขนของเข้า
Heavy for me.
แม่งโคตรหนักเลย มาช่วยกูหน่อยดิ
I'll be right over.
เออ เดี๋ยวกูไปช่วยขนก็ได้ เออคินซี่มันย้ายมา เราก็เลยต้องไปช่วยมันขนกล่องของมันนั่นแหละ ไปไปเลยไปหาคินซี่กัน แล้วดู รถเราเด่นที่สุดในกลุ่มในเมืองเลยมั้งเนี่ยดูมีใครทำสีรถเหมือนเราบ้าง ไม่มีนะครับ สีม่วง นั่นแหละ เป็นแก๊งเซนก็ต้องทำสีรถแบบนี้ ใส่สีด้านไปด้วยเนี่ย มันก็สวยไปแบบหนึ่งอะคือมันไม่โครมแบบ ยังไงดี มันไม่เลื่อมใช่ไหมผมไม่ค่อยชอบสีอะไรเลื่อมๆผมก็เลยว่าแบบเนี้ยดูเป็น คลาสสิกดี ขับรถอย่างระมัดระวัง กูห่วงรถกูมากเลยเนี่ยหืม
How some People in this town need to calm down.
ไป ไป ไม่แน่ใจว่าจะเล่นคินซี่จบทีเดียว
Some people just can't fight.
ทุกภารกิจหรือเปล่านะครับ ถ้ามันนานเกินไปก็คงจะต้องตัดไปสอง part แหละ หรือว่าน่าจะ ไม่ได้กว่า เอาสักสองภารกิจแล้วกัน ผมน่าจะยิงยาวไม่น่าได้ มันควรจะน่าจะกินเวลาเป็นชั่วโมงเลยนะ ถ้าหากว่านับ cutscene นับอะไรอ่ะ
I thought someone who just got out of captivity would want to live it up a little more.
คิดว่าคนที่ เพิ่งถูกปล่อยตัว มาจะ ชอบ สังสรรค์มากกว่านี้สิ
Not really.
อีกไม่อ่ะ
I hate people.
ไม่อยากเข้าสังคมนั่นเหรอ
Oh. Okay, so do you have anything on the Deckers?
แล้วมีข้อมูลอะไรกับพวกเด็กเกอร์ไหม
Not yet.
ยังเลย
Okay, then what have you been doing since you got out?
แล้วทำอะไรอยู่เนี่ย
Power leveling.
You're killing me, Kinzie.
กำลังหาไฟฟ้าใช้ มึงเอาจริงดิ
I can't help you take down the Deckers until I know where they're hiding. So I wrote a program that tracks the user's physical location while they're logged on.
กู ยังหาตัวเด็กเกอร์ไม่ได้ ถ้าหากไม่รู้ว่าซ่อนอยู่ ไหน เพราะงั้นกูเลยเขียนโปรแกรมขึ้นมา เพื่อหาตัว
That's
คนใช้โดยเฉพาะ
awesome.
อืม
Just play the damn game and I can pinpoint where the Deckers are in real life.
เจ๋งดิเนี่ย ไปเล่นเกมไป เดี๋ยวกูจะได้หาตัวพวกเด็กเกอร์ในชีวิตจริงได้
And now we're talking.
อืม อย่างนี้นี่เอง ไม่ กูไม่ต้องการเพลง
So what's the point here?
I power levels recycle to be able to blow past any security block the Decker users put up.
ทำอะไรเนี่ย กูทำให้ มอเตอร์ไซค์นั่นสามารถ
Meaning what? I just drive into things?
วิ่งผ่าน Security Guard ของทุก
Pretty much, yeah.
เอของ Decker ได้
Sounds simple enough.
ก็คือประมาณว่าสามารถฝ่า firewall ระบบรักษาความปลอดภัยในโลกไซเบอร์ได้นั่นนั่นแหละครับ ไม่ต้องเขียนโปรแกรมหรือสู้กันด้วยวิธีการเขียนโค้ดให้ปวดหัว
You ever driven a motorcycle before?
Of course.
เคยขับรถ
Hmm, you couldn't tell.
เครื่องไหม
Gee, thanks.
ก็เคย ทำไมจะไม่เคยวะ ก็ขับตั้งหลายคันใช่ไหม ไป ขับไปเรื่อยๆเลย อย่าโดนไฟนะครับ ให้ชนรถถังแล้วชนได้
How long do I keep this up?
นี่กูต้องขับอีกนานแค่ไหน
Until you hit the end. That'll hit the most users.
ไกลแล้ว หาผู้ใช้ให้ได้เยอะที่สุด
See? Not so bad.
เห็นไหมก็ไม่แย่ พระเจ้า แล้วก็ unlock activity มินิเกม เล่นมินิเกมกันทั้งวันทั้งคืนนะครับ เฮ้ย กูไม่เล่น โอเค เล่นเรื่องหลักต่อดีกว่า Mayhem ของคินซี่
For me to get at the Deckers, you need to disrupt one of their shell companies.
ถ้าหากว่าอยากให้กูจ่ายตัวเจเกอร์แล้วก็มึงต้อง
Anyone in particular?
หา
A fence company.
บริษัทที่
That's fence like a barrier, not fence like buyer of stolen goods.
ทำที่อยู่ให้มันก่อน ไปหานี่ Fence Company นี่
You're kidding me, right?
มึงเล่ากูเล่นใช่ไหมเนี่ย
The company that makes them is seriously bad news. If you'd rather a corrupt, sinister organization keep making money.
แต่บริษัทเนี่ยแม่งมันโกงชาวบ้านเขาไปทั่ว เลย แล้วยิ่งนับวันยิ่งโกงเข้าไป
I, I'll do it. It's easier to say yes than understand the reason with you.
ใหญ่ เออจัดไปก็แล้วกันไม่อยากเข้าใจเท่าไหร่อ่ะคุยกับมึงนะ
Nothing.
<laughs> คุยกับเคนซี่แล้วมันประมาณว่านะครับภาษามันคนละภาษากับเรา ประมาณว่าแม่งละเอียดถี่ยิบอะไรไม่รู้ หลายขั้นตอนมันอ่ะก็คือเล่น Mayhem ง่ายๆครับก็พังทุกอย่างตามชื่อเลย Mayhem พังทุกอย่างที่ขวางหน้าพังแม่งทุกอย่างระเบิดสแปมระเบิดรถอะไรก็ช่างถังขยะกูก็เอา
Oh!
อ่ะ
Can handle anyone.
ถังขยะไปโอนด้วยรถเหรอมึงไปเลยกด Q สแปมกด Q รัวๆนี่ถังขยะ
Just salt in the earth.
ถังขยะเอามาถังขยะนี่บึมทุกอย่างที่ขวางหน้าคนก็ด้วยทำคอมโบสูงๆนี่รถเหรอมึง
Angry woman coming at
ระเบิดบึ้มจะให้คอมโบหลุดชิบหายคอมโบหลุดเอาไหม
Oh, wow.
ระเบิดระเบิดไปคนเหรอนี่ระเบิดอัลโหลลักบักอัลโหลลักบักโอ้
Oh, this is therapeutic.
มาละพวกเคียที่เพิ่งมามาทำไมมาทำไมจ๊ะมาให้ระเบิดอะดิอัลโหลลักบักวู้สแปมระเบิด หืม ยิ่งกว่าไมเคิลเบย์
Oh!
ยิ่งกว่าไมเคิลเบย์ระเบิดไป
New beer king.
นั่นแหละ ถังขยะนี่ ท่อน้ำกูก็เอา เอาให้หมด ยิง เอาจะยอมมัน ระเบิด ไม่โดนเซ็งเอาไหม
Oh, this is therapeutic.
หวัดดีพวกเด็กเกอร์แต่งตัวเป็นเด็กพังมาเลยนะมึง ยิงคนด้วย นี่ ยิงให้หมด มาทำไม ระเบิดออกหน้าไป
Ah, that would have made God proud.
That would have made God proud น่าจะทำให้พระเจ้าพอใจเหรอวะ เฮ้ย ท่อน้ำถังขยะ ป้าย โอ้ยโอ้ยนั่นเลยกูลอยเลยเนี่ย ไปคนเลยจ้ะ
Ah, that works.
ทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง
No one beats a saint.
มันนี่กูมาโจมตีบริษัทก่อสร้างจริงเหรอวะเนี่ยโอ้โห นี่แน่นี่แน่ ตำรวจก็มากูก็เอาละ
Nice.
จอยปาร์ตี้บังคับเข้าร่วมเดี๋ยวนี้ ตายเจ๊มาทำไมเจ๊มาทำไม ไปไหนอย่าไป ตาย ไอ้เชี่ยนี่มาทำไมมึงมาทำไม
Nothing like a little carnage.
ไปตายซะไอ้พวกส้นตีน ไปตายซะไอ้ตุ๊ดนี่แน่ ตำรวจมาทำไมไม่ต้องมา แปดหมื่นแล้วอีกสองนาทีโอ้ชิวๆอ่ะ มาทำไมจ๊ะนี่แน่ระเบิดออกหน้าไป เรียบร้อยถังขยะกูก็เอารถทำความสะอาดกูยิ่งอยากบึ้มเลยมาทำควยอะไรตำรวจ กูไม่ใช่พ่อมึงไม่ต้องมานี่ เมแฮมนั่นแน่ เอ็กซ์ พี อีกนิดหน่อย We have unlock Mayhem mini game ง่ายเนาะ เออง่ายจังเลย โอ้ร้านเสื้อผ้า
Bring your shit.
โอเคเรามาภารกิจต่อไปดีกว่า Guardian Angel ชื่อนี้อีกแล้วเหรอ โทรหาคินซี่เหมือนเดิม
Thank God, I need your help.
โอ้ขอบคุณพระเจ้ากูต้องการความช่วยเหลือของ
Kinsey, I am not moving any more boxes.
มึง เออกูไม่ขน
I went out and they found me.
กล่องอะนะ
Who?
The Deckers, who else have I been hacking?
พวกแม่งเจอ กูไง พวกเด็ก เกอร์ที่กูกำลังแฮกอยู่น่ะ
Wait, don't answer that.
I'll come help you get out.
แม่ง เดี๋ยวกูไปรับ
No, get into position and cover me instead.
Right.
ไม่ไม่ไม่ให้ไปเข้าที่เข้าทางเอ้ยไม่ให้ไปประจำจุดแล้วก็ควบเอ้คุ้มกันกูซะ Guardian Angel อีกแล้วก็เหมือนกับที่ตอนเราคุ้มกันเพียดิผมว่าน่าจะใช่อย่างนั้นแหละ คินซี่ไปทำอะไรไว้เนี่ยโดนจับได้ซะงั้นไม่มือโปรพอนี่นะ ไม่เป็นไรแล้วก็ช่วยเขาซะ อย่าให้เขาโดนกระทืบอีกเลย แค่นี้โดน เอฟ บี ไอ เทแล้วก็น่าจะเจ็บปวดพอแล้วล่ะ โอ้ โทษที
Oh, shit.
ถึงแล้ว Guardian Angel
All right, I know. I saw the Deckers coming.
โอ้ใช่ เลย
Just keep me safe, okay?
You got nothing to worry about, Kinzie.
ไม่ต้องห่วงเลยคินซี่
You got Saints with you.
Easy for you to say when you're not being followed.
มึงมีแก๊งเซนอยู่ข้างๆ แล้ว
You think hanging up here is easy? You can do it next time.
มึง เออ ถ้าหากว่าคิดว่าแขวนอยู่บนนี้แล้วมันง่ายนัก มึงก็มายิงเองแล้วกันเขาหน้า <laughs> ประชดแม่งซะเลย
You lost to the best.
ประมาณว่าคินซี่มันก็บ่นอยู่นะ เอ้ย มาทำไม สไนกู อันตั้งเบลเลอร์ ตาย แตก reload อย่าลง ตาย ไอเชี่ยเด็กพังพวกนี้ กลับบ้านไป ไปเล่น Free Fire ไปสัตว์ มาทำไมวะ กูบอกให้ไปเล่น Free Fire กูบอกให้ไปเล่น Free Fire มาทำไม แต่กูไม่เล่นนะ เออ ชวนกูเล่น กูไม่เล่น แล้วกูเกลียด Free Fire สัสๆด้วย นี่ นี่แน่ นี่แน่ มาทำไม ระเบิดไปอีกคันหนึ่ง นี่มันเด็กติด Free Fire นี่ นี่มันเด็กติด Free Fire ดูมันแต่งตัว นี่มันเด็กติด Free Fire เออว่ะ แม่งใช่จริงๆด้วย ยิงแม่ง มาทำไม
I love this.
ไม่ไปเรียนหนังสือละ สัตว์
I think I see the car.
Get in. I'll cover you from the air.
คิดว่ากูเห็นรถละ เข้าไปเลย เดี๋ยว cover จากทางอากาศให้ ไหนวะ นี่ไงรถ เฮ้ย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  ไปเชอะ นี่ โอ้โห อาร์ พี จี อีกแล้ว ชอบจังเลย จัดไป คินซี่หน้าตามาดูดีขึ้นนะเนี่ยจากของก่อนนะผมว่ามันสวยแหละ ทุกวันนี้ก็ยังมีความหวังเกี่ยวกับ Saints Row ห้าอยู่นะครับ ไม่รู้จะมีหรือเปล่า อารมณ์เหมือนรอ Half-Life สาม อย่าตามเพื่อนกู
This is why I don't get out much.
บ้านเมืองแม่งเจ๊งหมด แต่ฝนทำทำไมรู้สึกว่าฝนมันเป็นเส้น เขาเรียกว่าอะไร คือมันเป็นจุดๆเห็นชัดมากอ่ะ มันไม่น่าจะชัดขนาดนี้ป่ะฝน
Line's getting a little rough.
เดี๋ยวเดี๋ยวคุมกันให้ ไม่ต้องบน มาทำไม ยิ่งกว่าไม เคิลเบย์
Think we're still being shot at.
I always win.
นี่ตายหาซะ
We're being followed.
รถแม่งเบ็บบูบี้หมดแล้ว <laughs> เพราะแรงระเบิดโอ๊ยไอเชี่ยรถหุ้มเกาะไอพวกเด็กพังนี่มันเอามาจากไหน
You plan on keeping us alive, right?
อืมไอพวกเด็กพังมันเอามาจากไหนวะเนี่ยอยู่ๆฝนก็หยุดตกเฉยเลย
Ride's getting a little rough.
โอ้โหเอากูแถมให้ไอคนขับเรานี่ก็เก่งเก่งแล้วมันขับมาทำไมโอ้โหบินมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกรถหุ้มเกาะมาทำไมครับไอ้ยะระเบิดหนึ่งไปอีก
Think we're still being shot at.
หนึ่ง ระเบิดเอ้ยเอ้ยตำรวจเห็นตำรวจไม่ได้เชียวกูยิงก่อนยิงก่อนถามทีหลัง
Get rid of these guys.
จัดไปใคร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 ออกมาทำไมจ๊ะนี่แน่
Gets the blood pumping to my loins. Oh!
เฮ้ยตำรวจตำรวจนี่แน่ตำรวจ <laughs> ยิงรถเพื่อนกูเหรออยากยิงมากเลยแต่ละคนเฮ้ย Infinite Ammo ว่ะมาอีกแล้ว นี่
I could have been at home on my computer, but no.
ก็มา Infinite Ammo
Someone suggested that I grow as a person.
อย่างกับมีอำนาจในมือคุยเลยแล้วไป
This is why I don't get out much.
นี่คือเหตุผลว่าทำไมกูถึงไม่ออกมาเที่ยวเออนั่นแหละออกมาเที่ยวทีก็มีแต่ส้นตีนเฮ้ยอะไรใครยิงอะไรวะโอ้ย
Get rid of these guys! Now to lock myself away for a week.
รถมึงจะบึ้มแล้ว กูควรต้องไปหลบสักอาทิตย์หนึ่ง Guardian Angel Complete หกพัน ว้าวโอ้ อาร์ พี จี เยี่ยมไปเลยโอเคเรามาอัพ skill หน่อยดีกว่านะครับว่ามีอะไรให้เอาอัพบ้างยังไม่อัพดีกว่าเราไปแต่งปืนกันดีกว่าไหนร้าน Friendly Fire ขอดูหน่อยไม่ยังไม่เป็นยังไม่ไปเล่นขอแต่งปืนโชว์ชาวบ้านเขาหน่อยไหนว่าร้านปืนตรงนี้รถมึงไปของกูแล้ว
Why are you trying to hit me?
เชี่ยรถยี่ห้อคาราบาว <laughs> ดูดูตาดูตาหลังรถดิ <laughs> แม่งเกือบละ เชี่ยไม่เหมือนสัตว์อะ เป็นเขาควายมาอย่างงี้นี่นึกออกอย่างเดียวเลย หน้าพี่แอดได้ลอยขึ้นมาก่อนอย่างแรกเลยนะครับ โอ้ยโอ้ยแต่ละคน เฮ้ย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  ไฟแดง โอ้ยนี่มันสาขาให้เรามาถล่มตอนแรกได้ป่ะ โอ้ยอู้โทษทีเจ๊ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเจ๊ เจ๊ตะกี้เจ๊กลัวอะไรเจ๊ เฮ้ยเชี่ยกูติดอะไรวะเนี่ย เจ๊เฮ้ยอย่าเออ ขอกระทืบเจ๊หน่อยได้ไหมเออโอ้ โอ้โห
Some people just can't fight.
ไม่รู้แหละ ต่อยไว้ก่อน ถ่ายทำไมถ่ายไปลงโซเชียลถ่ายทำคุยอะไรเจ๊เออ เออ ไป
Don't mess with the Saints.
ไปเข้าไปอัพปืนกันดีกว่า โอ้ยสองหมื่นเลยใช่ขาดอีกสี่พัน แม่งงั้น ปืนนี้ดีกว่าอัพ เอ เค ดีกว่านะฮะหนึ่งหมื่น อยากได้เวลสี่อ่ะเวลสี่แม่งโคตรเท่เลยดูดิ อัพเท่านี้ก่อนแล้วกัน แต่ปืนนี่มันเท่ดีนะเนี่ยแต่มันเป็นแบบ three round burst อ่ะก็เลยไม่ไม่เท่แบบไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เท่ดิคือมันไม่สะใจเวลายิงอ่ะมันยิงเป็นแบบ ทีละห้านัดสามนัดมันไม่มันไม่โอเคนะครับสำหรับผม ชีวิตผมนั้นรู้จักแต่ full auto เท่านั้นเฮ้ย snipe ฟรีว่ะ อัปเกรดไหม ห้าหมื่นพ่อง ไอ้เชี่ย กูนี่อ้าปากค้างเลย เต็มเต็มเต็มหมด โอเค หมดทุละ มาดูที่ปืนใหม่เป็นไงหน้าตา เดี๋ยวดูไม่ได้ ดูไงวะ ต้องเดินอ่าอย่างงี้ เฮ้ยมึงหาเรื่องกูเหรอหาเรื่องกูเหรอหาเรื่องกูเหรอฮะหาเรื่องกูเหรอนี่ แดกตีน แดกตีนนั่นแหละ โอเคสำหรับ part นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกัน part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ yeah.